เอาละครับคุณผู้ชมได้เลิกงามยามดีฮะ
วันนี้ขับ ม้าดุไป ถ่ายรายการให้คุณผู้ชม
โอ้โหเรียกว่าภายในดีงามมากนะครับคุณผู้ชม
ครับม้าดุฮะม้าดุ
มาดูนะครับ
ม้าถ้าม้าพยศนะเฟอร์รี่
มาสดะเนี่ย
ถ้า ม้าดุหรือม้าเหล็ก
มาเหล็กนี่ไมโคร
มาแต่ง
ไมโคร โอ้โหโคตรโบราณนะมาเหล็ก
มาแต่งไง Ford Mustang วันนี้
65
1965
location ที่เราจะไปถ่ายวันนี้นั่นก็คือ
เนี่ยกำลังนึกอยู่ว่าจะไปแถวไหน หน้าหมู่บ้านเนี่ยมั้ง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมแวะเติมน้ำมันกันว่าน้ำมันจะหมดละคนถามมาเยอะเหมือนกันในเพจว่ารถโบราณรถคลาสสิกเนี่ยควรเติมน้ำมันอะไรดี จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่ามันเติมได้หมดแหละนะครับแต่ว่าช่างส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าอย่าไปเติมอะไรที่มันเป็นพวกตระกูลของโซฮอล์เพราะว่ามันจะกัดพวกยางพวกบูทพวกลูกยางต่างๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วผมว่ามันเติมได้หมดแหละถ้าเกิดว่าเราแต่งรถมาแบบเต็มๆดีๆใช้ของใหม่นะมันก็ทนทานได้เพราะมันก็ไม่ได้กัดอะไรรุนแรงขนาดนั้นเพราะว่า เขาก็ทำออกมาดีนะโซฮอล์
ครับก็คือเติมได้หมดอ่ะขออย่างเดียว
เติมได้หมดแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกำลังเยอะมีเงินเยอะก็เอาแล้วแต่เลยแล้วแต่ความต้องการเลยเพราะว่ามันห้ามกันไม่ได้
ดีๆอย่าไปเติมน้ำมันพืชแล้วกัน
อย่าเติมน้ำมันพืชแล้วกันควันมันเยอะ แล้วพอเดือดแล้วก็เด่นด้วย
เก็บไว้ให้เมียที่บ้านทอดไข่เถอะ ผมบอกว่าตอนเติมน้ำมันคันนี้ไอ้ถังมันกี่ลิตรวะพี่ทำไมมันนับเติมมันแบบโคตรเยอะอะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ครับถังใหญ่แต่ว่ามันต้องเติมจากข้างหลังด้วยอันนี้ไม่ใช่แบบว่าไปเติมจากข้างๆรถนะหรือว่าข้างหน้ารถคันนี้ต้องเติมจากฝาท้ายรถเท่านั้นเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ซึ่งรุ่นนี้คือทุกคันนั่นคือเติมแบบนี้
แบบนี้นี่คือเสน่ห์ของ Ford Mustang เลย ใช่เป็นแบบเป็นเสน่ห์ของเขาเลย
พี่ฟิล์มทำงานหนักแล้วทำไมถึงมีเวลาแบบดูแลรถคลาสสิกอะครับ
อ่ะ ว่าง ว่างงาน
<laughs> ผมกะว่าจะชงคำถามตอบหล่อๆหน่อยไง
อ๋อ
แบบ business ไง
อ๋อ
แบบมีเวลาแบบดูแลมันจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ว่างงานนะช่วงโควิดก็เลยเอาเวลามาดูแลรถ
นะครับมา ไปดูกันเติมน้ำมันนี่คือเติมแบบ ปั๊มต่างประเทศต้องลงมาเติมเอง
95ครับผม เต็มถังครับ
นะครับ นั่นคือต้องใช้กุญแจปะ
ไม่ต้องเลย
เติมเข้ามาอย่างนี้เหรอ
เติมตรงฝาถังได้เลย วันนี้ก็ใช้95
1,600นะฮะ เต็มถังไหมจะเติมรถตู้
เออ นี่ขนาดมีเหลืออยู่ครึ่งถังนะ
โอ้โห
เต็มถังหน้ามา 2,500
อืมผมเคยเติม
เพราะถังมันใหญ่
เอาไปขับวันนั้นเติมทีเดียว ไม่ขับอีกเลย
อ่า <laughs> จนเลยอะ
อ่าแทบจน มีประสบการณ์แบบขับรถต่างประเทศบ่อยทำได้ทุกอย่างอารมณ์ด้วยนะครับ
อันนี้เครื่องเสียงเราก็ทำแบบใหม่ละ เป็นแบบว่าเนี่ย
โอ้
Android Touch Screen ก็ให้แบบมันดู
ผสมผสานนะในความสะดวกสบายแล้วก็ใช้ให้มันแบบสะดวกสบาย
ทันสมัย ใช่ ให้ดูทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ มองวิสัยทัศน์นะฮะ มัสแตงเนี่ยมันครบเป็นแบบเหมือนนะพวกแบบน้าแจ่มนะอะไรที่เขารีวิวรถเนี่ย
อ่า
หน้ามยาวเนาะขับไป
<laughs>
ช่วงมองมันได้เหรอครับ โอ้ยแต่หน้ายาวจริง
ยาวมาก เลี้ยวทีนี่โอ้โห
ไอ้นี่เขาเรียกว่า hood นะ
ต้องสองรอบอ่ะใช่
hood รับลมให้แบบอินเตอร์คูลเลอร์เย็นเนี่ยเหรอ
ใช่ให้ห้องเครื่องมันเย็น เพราะว่าไอ้ตัวนี้คือมันเอาลมเข้าไปเต็มๆได้ เพราะว่ามันจะมีเรียกหม้อกรองมันเนี่ย
อ่า
บังเครื่องไว้อีกทีหนึ่ง
อ่า
ลมมันเข้าไปมันก็จะไประบายห้องเครื่องให้เย็น เครื่องมันร้อนแล้วเครื่องมันใหญ่8สูบเครื่องแรงมาก
เห็นแบบ
แต่เครื่อง Ford Mustang นี่ถือว่าแพง น่าจะแพงแบบอันดับต้นๆแล้วมั้งตอนเนี้ย
ว้าว
คือเครื่องรุ่นยิ่งแบบยิ่งรุ่นโบราณนะ ยิ่งแพงเลย อย่างเครื่องคอบบ้าอย่างเงี้ย แค่เครื่องเปล่าๆนะ ยังไม่ได้แบบเอามา overhaul อะไรนะ500,000แพงมาก
แอร์นี่ก็คือติดใหม่นะพี่
แอร์ทำใหม่ทำแบบเป็นฝังเป็นฝัง
แสดงว่า แสดงว่าเก่าไม่มีแอร์
ไม่มี
คือรุ่นดั้งเดิมคือไม่มีแอร์มาด้วย
ใช่
นะครับ
นี่คือทำมา
มีไฟแล้ว
ตัวนี้ก็ทำใหม่หมดเลยนะทำแบบว่าเป็นแนว custom เอาให้แบบให้มันย้อนยุคคล้ายๆกับรถโบราณเพราะว่านวมนี่ก็ยังเป็นเอาโบราณอยู่ ยังเป็นของเดิมอยู่
ครับ
เก๊ะอะไรยังเหมือนเดิมอยู่ แต่เมื่อก่อนคันนี้มันอยู่ซ้ายแล้วก็ย้ายมาขวา
อ่า
แล้ว custom ตรงนี้ให้มันดูแบบสวยงามขึ้น
อ๋อแต่ก่อนขับด้านซ้าย
ใช่แล้วพวกสวิตช์แอร์พวกอะไรอยู่เงี้ยโบราณโบราณหน่อยมันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
ชอบมาแต่งไม่ชอบมากชอบมาดูหน้าบ้านเนี่ยเป็นม้าเลย
อืม
โอ้โหสุดยอดจริง
หลังนี้มันแคบเนาะ
นะฮะเป็นรถแบบแนวสปอร์ตคู
นั่ง
คูเป้คูเป้
เป้ไงที่เทปตัวสูงอะ
นั่งแล้วหัวแบบติด
อ่า
แล้วมันก็ เมื่อย
แต่ว่ามันปรับได้ใช้สการสไลด์ตูดเอา
อ่า อ่า
เนี่ยสไลด์เนี่ย
อันนี้คือ
เรียบร้อย
เออ
โล่งใช่ไหมสบายอะ
เนี่ยไม่ติดละ
ใช่
เมื่อกี้อ่านนั่งหน้าใหม่
เราปรับขึ้นเฮ้ย
เนี่ยติด
ใช่
เอาอันนี้เบาะไฟฟ้านี่ว่า
เครื่องไฟฟ้า
พอปรับปุ๊บ
อ่า
ใช้การสไลด์ตูดเอา
เออสุดยอด
เนี่ยไม่ติดละ
ขามันยาวไว้นี่
ถามว่านี่ นั่งเมื่อยมากพี่พลาดตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมนวดให้
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ได้ location สวยๆนะฮะที่วางเจ้าม้าป่านะครับผม Ford Mustang 1965 ที่จะมาเล่าประวัติกันนะครับ Ford Mustang 1965 นะฮะเกิดขึ้นนะฮะในปี 1964 ครับผม แต่ว่าโฉมนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมีการจัดจำหน่ายและขายกันในปี 1965 ครับผม เรียกว่าเป็น generation แรกเลยก็ว่าได้นะครับ และอย่างที่คุณผู้ชมรู้กันนะครับว่า Ford Mustang เนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดโลกมาก แต่เชื่อไหมครับว่าเจ้าของตอนแรกๆเนี่ยเขาตั้งเป้าของรถคันนี้ไว้คือ 100,000 คันเท่านั้นในต่อปีนะครับ ขอให้ได้แค่ 100,000 คันเท่านั้น แต่ความที่นักดีไซน์นะครับดีไซน์รถมาถูกอกถูกใจนะครับแฟนๆนักซิ่งนะครับทำให้นะครับ Ford Mustang เป็นที่ยอมรับครับ และในปีเดียวนะครับ ขายนะครับไปถล่มทลายมากกว่า 1 ล้านคัน ต้องบอกเลยว่าเดือนเดียวเนี่ยเขาซัดไปแล้วนะครับมากกว่า 300,000 คันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเกินเป้านะฮะแล้วก็ความต้องการของคนเนี่ยที่เห็นโฉมนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีความต้องการทั้งโลก ก็เครื่องยนต์นะครับผมเขาเรียกว่าจะเป็นเครื่องยนต์ UZ ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่า V8 นะฮะ302 CUI นั่นเองก็คือเครื่องยนต์ของคันนี้ แต่ โฉมคันนี้นะครับที่ฟิล์มแต่งขึ้นมานะครับ ตอนที่ฟิล์มไปได้รถคันนี้มาเนี่ยหนึ่งเลยผมชอบที่มันเป็น generation แรกก็คือ 1965นั่นเอง เพราะว่า Mustang ใครๆก็รู้อยู่แล้ว มันจะมีตั้งแต่ 1965 1966 1967 นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นMark 1 Mark 2 ที่เรียกว่าเป็นปีที่ใหม่ขึ้นก็คือ 197 ขึ้นไป 70 71 72 แล้วแต่ แต่ความนิยมเนี่ยของรุ่น Mustang จะมีแค่ประมาณนี้เท่านั้นเอง แต่ต้องบอกนะฮะว่าที่โด่งดังที่สุดนะครับ แม้ว่าเจ้า 1965 เนี่ยจะขายดีที่สุด นิยมที่สุด ยอดขายถล่มทลายที่สุด แต่รุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นคือ 1967 แบบ fastback เพราะว่าพี่จอห์นวิกครับ
อืม
เขาเอาไปถ่ายหนังทีเดียวทำให้คนเนี่ยต้องการทั้งโลกเลย จอห์นวิกนี่ดังมากนะครับผมก็คือทำให้
ใช่เหรอ อ๋อ
Mustang เนี่ยนะครับมีที่นิยมแล้วก็มีที่ต้องการมากคือ 1967 แบบ fastback นั่นเอง
อืม
นะครับแต่บางคนก็ขับซ้ายบางคนก็ขับขวา
อืม
แต่คันนี้ 1965 ของฟิล์มนะครับผมแต่งเป็นสไตล์แบบซิ่งหน่อยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกโฉมแรกทำเป็นแนวแบบคอบรา
อืม
เครื่องยนต์ยังเป็นคอบราอยู่เลย วางเครื่อง 500,000 กว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เบื่อละล้อยังเป็นคอบราอยู่เลยไหมฮะเป็นรูปงู
อืม
แต่ตอนนี้เบื่อแล้วก็เลยเอาให้มันกลับมาเป็นสภาพเดิมปกติ ก็คือเปลี่ยนโฉมเป็นแบบม้า นะม้าป่าหรือว่าม้าดุนั่นเอง
ตามหลักการเนี่ยเขาบอกเลยนี่คือ American Muscle Coupe ที่ขายดีที่สุดแล้วก็ยอดฮิตที่สุด
ใช่ ณ ปัจจุบันก็ยังฮิตอยู่เลยแปลกไหมผ่านมาหลายทศวรรษแล้วแต่ก็ยังฮิตอยู่เพราะว่าโฉมมันสวย
ใช่ เขาเก็บสถิติกันว่า Mustang ทุกรุ่นจะขายได้1 ล้านคันทุกๆ18เดือน
โอ้โห
อ่า
สุดยอด ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นสภาพนี้
อืม
หนึ่งเลยทำสีใหม่ เป็นสีดำเงา ทำลายใหม่นะครับ คาดนะครับ สีเป็นบอลเงินนะครับ เปลี่ยนล้อใหม่นะครับ เป็นล้อคอบราเปลี่ยนกระจกใหม่ เพราะเมื่อก่อนเป็นกระจกแนว racing ยื่นๆยาวๆ อันนี้คือ 1965 แต่เราเอาโฉมของ 1966 มาใส่ถ้ามาแต่ง 1966 หรือว่านะครับผม ตัว 1965 เนี่ย 1965 เนี่ยจะเป็นเล็กๆ สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงเขาเรียกว่า ขี้ปลาเนี่ยนะหรือว่าเรียกว่ากระดูกปลาก็ได้อะไรก็ได้นะครับมันจะสั้นถ้า 1965 นะสังเกตง่ายๆ1965 จะสั้นแต่พอเป็น 1966 เนี่ยจะยาว นี่คือวิธีสังเกตเลยผมก็เลยเอาโฉมของ 1966 เนี่ยมาใส่เพื่อให้ดูความสวยขึ้นนะครับหรือว่าเราแต่งเป็นแนวคอบราก็จะเป็นป่องสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆมาติดตรงนี้เพื่อให้ลมเนี่ยมันดูดเข้าไปแล้วก็ไปพ่นอยู่ตรงดิสเบรกหลังนะครับเพื่อระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับคิ้วรอบคันนะครับกระจกรอบคันนะฮะไฟท้ายเราได้มาจาก eBay นะครับเปลี่ยนโฉมเป็น LED เรียบร้อยแล้วฝาท้ายฝาน้ำมันนะครับก็เป็นแนวคอบรานะครับเป็นงูเห่านะฮะท่อเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นท่อสแตนเลสคู่ ปากป่องนะครับแค่2นิ้วเท่านั้นเพื่อให้กำลังเร่งแล้วก็กำลังขับเนี่ยนะครับแรงยิ่งขึ้นแล้วก็เร็วยิ่งขึ้นนะครับคาดลายนะครับภายในนะครับเราทำแบบ custom ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราย้ายจากซ้ายมาขวาอย่างที่ผมบอกตอนขับรถให้กับคุณผู้ชมทราบในเมื่อสักครู่นี้หน้าจอใหม่ทำคอนโซลใหม่ทำนวมใหม่นะครับผมแล้วก็ภายในบุใหม่ทั้งหมดนะครับเบาะนะครับให้ช่างนะครับถักเย็บให้เขียนว่าคอบรานะครับผมช่องแอร์ทำใหม่ให้เป็นแนวแบบว่า built-in interior ที่สวยงามที่เข้ากับตัวรถนะครับรูปแบบของเบาะนะครับก็เป็นเบาะสไตล์แบบ racing ซึ่งเป็นตรงรุ่นนะครับในยุคสมัยนั้นที่จะทำ Mustang ให้เป็นแบบแนว racing แบบนี้มันจะต้องเป็นเบาะที่อุ้มเข้ามารับช่วงเอวของเราไม่ให้มันโยกไปซ้ายขวานะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแต่งตรงรุ่นนะครับผมบวกกับแดชบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์ใช้ของใหม่ทำทั้งหมดแต่คงความ classic ของตัวรถไว้อยู่นะครับซึ่งไม่ให้แดชบอร์ดเนี่ยมันกระทบกระเทือนหรือว่ามันโยกย้ายหรือว่าวางผิดตำแหน่งเลยนะฮะตัวเก๊ะยังเปิดได้ปกติมีรูปม้านะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับพรมสั่งมาจากอิตาลีที่ให้มันเป็นลายแบบว่าสวยงามนะครับแล้วก็แม้ว่ารถ Mustang เนี่ยเป็นรถของอเมริกันก็ตามนะครับแต่ว่าเราคงความสวยงามนะครับของตัวรถไว้อย่างครบถ้วนนะครับ นะครับรูปลายเบาะทำใหม่ครับคิ้วสั่งมามือเปิดมือจับนะครับใหม่หมดทุกจุดนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง โอเค เครื่องที่ผมบอกนะครับผม เครื่องยนต์นะครับก็เป็นครอบบ้านะครับตรงรุ่นนะครับของตัวรถนะครับผมก็รหัสอย่างที่บอกไปนะครับ302 CUI นะครับก็ในการวางการขับของV8 เนี่ยหรือว่าเครื่องยนต์ 8 สูบเนี่ยนะครับก็สวยงามครับนี่คือเสน่ห์ของ Mustang หรือว่ารถม้าป่านะฮะที่ทุกๆคนต้องการ โช้คเปลี่ยนใหม่นะครับผมช่วงล่างทำใหม่หมดเครื่องยนต์ overhaul ใหม่หมดทำใหม่หมดทั้งคันใช้งบทำคันนี้ไปต้องบอกว่า Mustang หาอะไหล่ได้ง่ายมากแล้วก็ราคาไม่แพงแต่ที่แพงคือค่าฝีมือของช่างแล้วก็ค่าช่างในการทำคันนี้ทั้งคันเนี่ยให้พี่ฮง Mustang ทำทั้งหมดเลยอยู่แถวสุขุมวิท 50 นะครับก็ใคร search หาก็ได้พี่ฮง Mustang เก่งมากคันนี้ใช้งบประมาณในการทำเนี่ยผมว่าบูรณะใหม่เกือบ 500,000 overhaul เครื่องใหม่ก็แพงแล้วทำช่วงล่างอีกหลายแสนบาทเลยนะครับนี่ครับพัดลมไฟฟ้านะครับวางใหม่เพราะว่าขับในหน้าร้อนของประเทศไทยแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะไม่ติดพัดลมไฟฟ้าได้เลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเครื่องเกิดความร้อนนะครับมันก็จะ heat ขึ้นมา แล้วก็ทำให้เครื่องน็อกไปได้ ติดพัดลมไฟฟ้าควบคู่เพื่อระบายอากาศรถก็ถึงจะระบายอากาศได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผม
ทำไมเทปนี้ไม่ค่อยเล่นมุกเลยอะครับ
ร้อน ถ่ายกลางแดด
คันนี้อย่างนี้ว่ะขายไหมพี่
คันที่ขายครับผม
ราคาเบ็ดเสร็จแล้วสนนแล้ว
คันนี้ราคาเบ็ดเสร็จแล้วผมขอตั้งไว้2.5 ล้านครับขาดตัว เพราะว่าต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่นะครับ ควรเก็บนะครับแล้วก็ผมทำมาความสามารถละเก็บทุกชิ้นงานจริงๆสวยงามแล้วก็อยากให้คนที่รักรถได้ไปใช้ครับเพราะว่าทำตั้งแต่สีพลิกกระดองทำสีปากผุต่างๆระบบเครื่องยนต์ไฟช่วงล่างภายในทำทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็คนที่รักแนว Mustang Coupe แบบนี้ควรเอาไปเก็บเพราะผมอยากจะบอกว่ารถ Mustang Coupe นะครับ1965 ด้วยเป็นรถที่นิยมมากที่สุดเพราะฉะนั้นยิ่งเก็บยิ่งราคาขึ้นครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะครับผมก่อนจากการขอฝากไว้หน่อยนะครับใครที่อยากมีรถคลาสสิกเก็บไว้ในครอบครองนะฮะยินดีเลยนะครับเรายินดีเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นที่ปรึกษานะครับมีอะไรสงสัยอะไรอยากสอบถามส่งมาหาเราใน
สุดท้ายนี้ครับ
inbox ได้เลยนะครับมีทีมงานนะครับพร้อมนะครับที่จะตอบคำถามของคุณในทุกๆข้อสงสัยครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับให้รายการ Classic Boy ด้วยนะครับจะได้ผลิตนะครับรถออกมาแล้วก็ผลิตรายการออกมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปครับไงก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบายครับ
เอาละครับในขณะที่เรากำลังตากแดดถ่ายรถอยู่นะครับ ตัดภาพไปฮะ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โห
ละลายหมดแล้วเนี่ย ไม่กลัวแล้วโควิด
นี่เหมือนอยู่แบบทะเลเลยอะ
เสียงใช่
สุดยอดเลย
ไป
ไปเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ไป move move
นี่รักกันมาก
เหงื่อแตกท่วมเลย
ร้อนยิบหาย
ใครเป็นโควิดนี่มึงไม่ต้องสืบแล้วติดแน่นอน
ร้อนจังเลย โอ้โหดูเหงื่อพระเจ้าช่วย
ขึ้นสะพานอะไรอ่ะ
ต้องยูเทิร์น
วันนี้ผู้จัดการเป็นเนนะ
เนรคุณ
เอ้า
อ้าว
เล่นไปซะแล้ว เวลาช่วงวันหยุดยาวแบบนี้มีจัดการวิธี เรียงคิวงานของศิลปินยังไงครับคุณผู้จัดการประเทศครับ
ก็คือจริงๆแล้วงานทุกอย่างต้องวางแผนได้หมดเพราะว่าถ้าเกิดจะทำงานจริงๆอ่ะมัน
ครับ
ต้องมีแบบแผนมันต้องวางแผนดีๆ จะของฟิล์มเนี่ยจะดูแลค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่า
เพราะว่า
เราคิดกันตอนเช้าเลยว่าเราจะไปไหน
<laughs> นี่คือการวางแผน
ใช่ครับ
ก็มีระยะเวลาแหละแต่แค่มีระยะเวลาน้อย
ใช่
<laughs> แต่เลยเนี่ย
วางกันตอนเช้าเลยว่าจะไปไหนบ้าง
คิดเอาวันต่อวันแล้วว่าทำอะไร
งานเราเยอะจัด